สวัสดีครับพบกันในวันที่สี่กันยายน สองพันสิบแปด นะครับสรุปผลงานค่ำคืนที่ผ่านมาทางหน้าช่องที่ลงไว้สามเกมนะครับไล่มาตั้งแต่ทางฮาร์ลีพูตอร์ปิโดมอสโกนะครับรวมไปถึงโอมาน ยู ยี่สิบสาม ที่ไม่สามารถคว่ำเอาชนะกัมพูชา ยู ยี่สิบสาม ได้นะครับก็พลาดท่ากันไปทั้งสามทีมนะครับต้องกราบขอขมาขออภัยสำหรับผู้ที่กดติดตามและตามกันอยู่ทางหน้าช่องสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพลาดท่าไปตั้งแต่ตัวแรกโอมานประเดิมเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาลุยกันใหม่กันอีกสามทีมทางหน้าช่องนะครับค่ำคืนนี้เป็นโหมดของเกมทีมชาตินะครับซึ่ง ช่วงกันยายนนะครับน่าจะมาหนึ่ง หนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับจะจะเป็นโหมดในเกมของทีมชาติซึ่งค่ำคืนนี้คัดมาเรียบร้อยแล้วสามเกมเกมแรกครับพาไปดูทางด้านบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปเป็นในกลุ่ม E นะครับจอร์เจียเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนทางด้านตุรกีคู่นี้ห้าทุ่มตรงทั้งคู่เจอกันมาตลอดห้าเกมหลังมีจบเจ้าหนึ่งเกมเท่านั้นที่เหลือเป็นทางด้าน จอร์เจียครับที่พวกเขาคว้า ที่พวกเขาคว้าชัยไปอีกหนึ่งและที่เหลือก็เป็นตุรกีเก็บไปทั้งหมดเลยมองผลงานครับฝั่งเจ้าถิ่นก่อนเลยจอร์เจียห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแล้วแพ้หนึ่งเกมล่าสุดพวกเขาเสมอกับบูกอเคปเวิร์ดไป หนึ่งหนึ่ง เกมกระชับมิตรส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับตุรกีห้าเกมหลังชนะสามแพ้สองเกมล่าสุดพ่ายเม็กซิโกในเกมกระชับมิตร หนึ่งศูนย์ ขุมกำลังตัวผู้เล่นเจ้าถิ่นครับ จอร์เจียของวิลลี่ซายอนะครับวันนี้ผู้เล่นอย่างจอร์จี้มามาดัชเวลลี่นะครับก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกับทางนั้นผู้เล่นอย่างทางนั้นจอร์จี้มิคาตาเซ่นะครับควิชาควารัสเกเลียผู้นี้ก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับในส่วนของตุรกีนะครับผู้เล่นอย่างทางด้าน โอกุสไอดินนะครับอาดากูแลเคนานยิวดิสแล้วก็ในส่วนของเคเลมเคเลมอักตูโกคูนะครับผู้นี้ผมลงสนามเช่นเดียวกันกำแพงล่าสุดเป็นผู้มาเยือนครับในส่วนของตุรกีบุกมาปาตากลมคู่นี้หากมองด้วยชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านตุรกีที่ดูดีกว่าว่าด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับและฟอร์มห้าเกมหลังตุรกีก็ยังดูดีกว่าถึงแม้ว่าห้าเกมหลังทั้งคู่จะมีความสูสีกันก็ตามแต่เกมนี้นะครับเป็นตุรกีนะครับที่บุกมาปาตากลมคู่นี้ว่าด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่นนะครับตุรกีดูดีกว่าขออนุญาตเลือกมองเลือกเชียร์ไปที่ตุรกีฝากผู้มาเยือนมากกว่าครับ เกมที่สองนะครับพากันไปดูใน การเลือกบอลโลกคัดเลือกนะครับสองพันยี่สิบหกเช่นเดียวกันนะครับพาไปดูเกม พาไปดูเกมระหว่างทางด้าน เกมที่สองพาไปดูเกมระหว่างทางด้านฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านเจอกับฝั่งผู้มาเยือนอย่างโปแลนด์คู่นี้คิกออฟตีหนึ่งสี่ห้านาทีนะครับ โดยที่ทั้งคู่นะครับ head to head การเจอกันมาใน ห้า เกมหลัง จบเจ้า หนึ่ง เกมเท่านั้น นอกนั้นที่เหลือเป็นฮอลแลนด์ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับคว้าคว้าชัยไปอีก สี่ เกมเลย มองผลงานครับฝั่งเจ้าถิ่นฮอลแลนด์ ห้า เกมหลังเสมอ สาม แล้วชนะ สอง เกม ล่าสุดพวกเขาถล่มมอลตาไปถึง แปดศูนย์ ส่วนฟากผู้มาเยือนครับโปแลนด์ ห้า เกมหลังชนะ สาม และแพ้ สอง เกมล่าสุดพ่ายฟินแลนด์ สองหนึ่ง นะครับ ขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับเจ้าถิ่นก่อนเลยโรนัลด์คูมัน วันนี้เรียกผู้เล่นชุด ถือว่าผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเทียนี่ไลเดอร์นะครับซาวิซิมอนนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านจัสตินไคเวิร์ดโคเดียกักโปเมมฟิสเดปายพร้อมลงสนาม ผู้มาเยือนกันบ้างโปแลนด์นะครับ นะครับวันนี้ผู้เล่นหลักๆอย่างทางด้านคริสตอฟเปียเทคนะครับแล้วก็ในส่วนของยาคบยาคุบเปียเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของเปียเตอร์เซลินสกี้เซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับคาโลสวิเดอร์สกี้นะครับผู้นี้พร้อมลงสนามหมดเลยกำแพงล่าสุดเป็นฮอลแลนด์ที่ปีนออกมา หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า คู่นี้นะครับถ้ามองด้วยผลงานใน ห้า เกมหลังก็ต้องบอกว่าดูสูสีแต่หากจะวัดที่ ขุมกำลังตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าเป็นฮอลแลนด์ครับเจ้าถิ่นที่ดูดีกว่าดูคมกว่านะครับกับผู้เล่นชุดนี้ที่พวกเขาเล่นด้วยกันมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะครับกำแพง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อาจจะมองว่าแพงไปหน่อยแต่นะครับเป็นของแพงที่น่าลุยนะครับกำแพง หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังคงมองที่เจ้าถิ่นฮอลแลนด์อัศวินสีส้มมากกว่าครับ และเกมสุดท้ายพาไปดูบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกไปดูโซนอเมริกาใต้กันบ้าง คู่นี้เตะ หกโมงครึ่งของวันพรุ่งนี้นะครับไปดูอาร์เจนตินาครับเปิดบ้านเจอกับเวเนซุเอลาคู่นี้ หกโมงครึ่งวันพรุ่งนี้เช้านะครับมองการเจอกันมาตลอด ห้า เกมหลังนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเวเนซุเอลานะครับที่พวกเขาดู สู้ทางด้านอาร์เจนตินาไม่ได้เท่าไหร่ ห้า เกมหลังเวเนซุเอลาเจ้าอาร์เจนตินาเกมเดียวแล้วก็ชนะอาร์เจนตินาอีกหนึ่งเกมที่เหลือแพ้หมดเลยมองผลงานครับฝั่ง อาร์เจนห้าเกมหลังชนะสี่เสมอหนึ่งเกมล่าสุดเสมอโคลอมเบียในคัดบอลโลกนะครับส่วนฟากผู้มาเยือนเข้าเวเนซุเอลาห้าเกมหลังเนี่ยชนะสองแล้วแพ้ถึงสามล่าสุดพวกเขาพ่ายอุรุกวัยมา สองศูนย์ ขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับเจ้าถิ่นนะครับลีโอเนลสกาโลนี่วันนี้ผู้เล่นหลักๆถือว่าเรียกมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับโรดิโกเดปอลนะครับอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์เตียโกอัลเมดานะครับเลโอเนลเมสซี่เลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็นิโก้ปาสผู้ที่พร้อมลงสนามหมดเลยฝากผู้มาเยือนกันบ้างเวเนซุเอลาผู้เล่นอย่างโคเซ่มาร์ติเนสดาวิดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ในส่วนของโซโลมอนลอนดอนนะครับ เยฟเฟอร์ซอนโซเลโซเตลโดนะครับผู้นี้ก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันกำแพงล่าสุดอาร์เจนปีนมาอย่างโด่งเลยนะครับถึง หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ต้องบอกคู่นี้ด้วยความเหนือชั้นกว่าทั้งตัวผู้เล่นและฟอร์มใน ห้า เกมหลัง บวกกับผลงานยามอาร์เจนตินาลงเล่นในถิ่นด้วยก็ต้องบอกว่าข่มชัดเจนกำแพง หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังคงมองเป็นของแพงที่น่าสนใจคู่นี้ขออนุญาตมองอาร์เจนตินาเจ้าถิ่นมากกว่าครับนี่คือสามทีมที่น่าเชียร์ทางหน้าช่องชอบก็ตามขัดก็สวนกันไปในโซนการไลฟ์สดนะครับวันนี้ สี่โมงเย็นเจอกันทางช่องนี้เลยฝากกดติดตามไว้ตอนเย็นเจอกันครับ